ครับผมต่อมาเราก็จะมาสาธิตวิธีทำป้ายข้อมูลนะครับ หรือว่า Label นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรม ArcMap ครับ แล้วทำการ Connect Folder ครับ เราก็จะไปที่ Catalog นะครับ ครับผม เปิดออกมาครับ จะเจอแถบนี้นะครับ ให้เรานำข้อมูลจุดเส้นและโพลีกอนเข้ามาวางเลยครับ ลากเข้ามาได้เลยครับ นี่ครับอำเภอ ก็ ทาน แล้วก็ วิวครับผม เมื่อเราทำลากลงมาเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็จะมาจัดทำป้ายข้อมูลนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ Layer นะครับ นี่ครับ ไปที่ Labeling ครับ จากนั้นจะมีแถบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากด Label Manager ครับ จะมากดหน้าต่างขึ้นมานะครับ นี่ครับ หน้าต่างแบบนี้ครับ ให้เราเลือกอันแรกนะครับ ชนวิวนะครับให้เราเลือกคำนี้ครับ เขาจะให้เราเปลี่ยนฟอนต์และขนาดของตัวอักษรนะครับ ฟอนต์ก็เลือกตามเดิม ขนาดก็เปลี่ยนไปสัก 16 ครับ สีก็เลือกตามใจชอบเลยครับ เรามาดูที่หน้านี้กันนะครับ คำนี้นะครับ ครับผม คำว่า allow point นะครับ allow point ก็คือ ชื่อเราอ่ะ ก็จะอยู่รอบจุดบริเวณนี้ครับ ส่วน on point จะอยู่บนจุดครับ specify angle เมื่อเรากดเข้ามาแล้วครับ มันจะให้เราเลือกคำนี้ครับ คือเราต้องไปใส่ค่ามุมให้มันครับ แล้วก็ใส่ไปสัก สมมตินะครับ 50 ครับ แล้วเราก็กด add angle ได้เลยครับ จากนั้นเราก็กดโอเคครับ ครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราเลือกอันนี้เรา apply ไปก่อนนะครับ อันนี้เราเลือกไว้แล้วนะครับ เป็น 50 ครับ แล้วก็โอเคไป จากนั้นให้กดโอเค เข้าไปที่เดิมครับ เราจะได้ทำตัวอื่นกันต่อครับ เรามาถึงตัวแรกเลยนะครับ ต่อไปเรามาทำตัวนี้กันครับ ชนฐานครับ คลิกที่เดิมครับ ก็เปลี่ยนอันนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นให้ 16 เท่ากันครับ สีก็ตามใจแล้วครับ แล้วเราก็มาดูที่แถบด้านนี้กันนะครับ ถ้าเราเลือกคำนี้นะครับ มันจะเป็นแนวนอนครับคำว่า horizontal ครับ ส่วน parallel นี่ครับ จะเป็นแนวขนาน คือก็จะเป็นแนวโค้ง อันนี้ก็จะเป็น perpendicular นะครับ ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ เราทำการเลือกอันนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม apply ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทำ polygon นะครับ หรืออำเภอของเรานี่เองนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกเหมือนกันครับ 16 นะครับ อันแรกนะครับจะเป็นคำนี้ครับ แถบด้านนี้ครับ always horizontal นะครับ ให้เรากด apply ไปก่อนครับ อันนี้นะครับจะเป็นการวางแนวนอนครับ ส่วน always straight นะครับ จะเป็นการวางแนวดิ่งหรือว่าแนวตั้งนะครับ ส่วนอันนี้ครับ try horizontal first then straight นะครับ จะเป็นการวางในแนวนอนก่อนครับ ถ้าไม่ได้คือมันจะเป็นแนวดิ่งให้ครับ จากนั้นให้กดโอเคนะครับ ครับผม อีกวิธีนะครับคือคลิกขวาไปที่อำเภอครับ เสร็จแล้วเลือกเมนูสุดท้ายนะครับ Property ครับสักครู่นะครับ มันจะขึ้นหน้า Layer Property ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกไปที่นี้ครับคำว่า Label ครับ ครับผม จากนั้นก็เลือกตัวอักษรเลือกอะไรที่เราต้องการนี่ครับ สีม่วงเนาะ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ เท่านี้ครับ เหมือนกันครับ ต่อไปจะเป็นการจัดลำดับความสำคัญนะครับ คลิกขวาไปที่ Layer นะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ Layer แล้วไปที่ Labeling จากนั้นให้เลือก Label Priority Ranking นะครับ คลิกเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ครับ ให้เราเปลี่ยนลำดับกันนะครับ เราก็จะเอาอำเภอขึ้นก่อนครับคำนี้ครับ คลิกไปแล้วก็ทำลูกศรขึ้นครับ ต่อไปก็จะตามด้วยเส้นถนนครับทานนะครับ เส้นถนนครับผม เมื่อเราได้มาตามนี้นะครับ ตามที่เราเรียงแล้วครับ เราก็กดโอเคครับ ครับผม ต่อไปก็จะเป็นการใส่ข้อมูลแต่ละชั้นนะครับ ครับผม ไปที่เครื่องมือเรานะครับ หรือว่า text รูปตัว A ครับ จะอยู่ตรงไหนเอ่ยรอเอ้ยไม่ใช่ ครับผม ต่อไปก็จะเป็นการสร้าง annotation นะครับ คลิกขวาไปที่ label feature นะครับ label feature แล้วก็คลิกขวาไปที่อำเภอนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกไปที่ convert label นะครับ สักครู่นะครับ convert label to annotation นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ เราจะคลิกขวาไปที่ Convert Label to Annotation นะครับ จากนั้นก็ ให้เราทำการ กดนะครับ กดเลือกโฟลเดอร์เพื่อทำการเซฟข้อมูลนะครับ ครับผมสักครู่นะครับ เซฟเข้าไป เซฟเลือกโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์นี้ละกัน โฟลเดอร์ นี่ครับ สักครู่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้รอสักครู่ครับ แล้วเราก็ไปที่ edit ครับ editor นะครับ ครับ กด start editing ครับ จะขึ้นข้อมูลที่เราเซฟนะครับ ครับผม แล้วให้เราเลือกครับ stop editing ครับ ก็จะเป็นการจบการนำเสนอข้อมูลครับ กลุ่มของผมก็จบการ วิธีการนำเสนอการทำ label เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ